โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้วจัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้บริจาคอวัยวะและดวงตาให้สภากาชาดไทย วันที่ 18 พฤษภาคม นางเยาวรัตน์โพธิสัตว์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้วเป็นประธานในพิธีทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ผู้บริจาคอวัยวะและดวงตาให้สภากาชาดไทยโดยมีผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วรองนายกเทศมนตรีเมืองสระแก้วเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้วญาติผู้บริจาคอวัยวะและดวงตาผู้แทนส่วนราชการผู้บริหารทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์เข้าร่วมพิธีที่ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วนายแพทย์สุรสิทธิ์จิตตพิทักษ์เลิศผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วกล่าวว่าทางโรงพยาบาลได้ดำเนินการจัดกิจกรรมรณรงค์บริจาคอวัยวะและดวงตาทำดีที่สุดถวายเป็นพระราชกุศลตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปัจจุบันสามารถดำเนินการจัดเก็บอวัยวะสำเร็จ 7 รายและดวงตา 18 รายรวม 33 ดวงตาซึ่งการได้มาของอวัยวะและดวงตาที่บริจาคต้องอาศัยความเข้าใจและความกล้าในการตัดสินใจของญาติที่มีสิทธิ์ในร่างของผู้ป่วยในวันนี้ถือว่าเป็นวันดีที่โรงพยาบาลได้จัดพิธีทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ผู้บริจาคอวัยวะและดวงตาให้สภากาชาดไทยเป็นการรำลึกถึงคุณงามความดีความตั้งใจของผู้บริจาคและครอบครัวในการช่วยให้ผู้รอการปลูกถ่ายอวัยวะและดวงตาหลุดพ้นจากการเสียชีวิตหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานของการเจ็บป่วยทำให้มีชีวิตใหม่ที่แข็งแรงมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสามารถประกอบสัมมาชีพเพื่อหาเลี้ยงตนและครอบครัวได้ส่งผลถึงความเจริญของประเทศชาติและยังเป็นการส่งเสริมการรับบริจาคอวัยวะและดวงตาซึ่งทำหน้าที่เสมือนสะพานบุญทางด้านนางเยาวรัตน์โพธิสัตว์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้วกล่าวว่าการบริจาคอวัยวะแก่เพื่อนมนุษย์คือที่สุดของการให้โดยข้อมูลในการดำเนินงานด้านการรับบริจาคอวัยวะและดวงตาของโรงพยาบาลและเป็นคณะกรรมการที่ปรึกษาก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้สามารถมีโอกาสดำเนินชีวิตต่อไปสำหรับผู้ที่มีความประสงค์จะร่วมบริจาคอวัยวะและดวงตาให้กับสภากาชาดไทยสามารถติดต่อได้ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ยกเว้นวันหยุดราชการเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาที่งานประชาสัมพันธ์ชั้น 1 อาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วโทรศัพท์หมายเลข 089-229-9499 หรือ 037-243-081 ถึง 20 ทีมข่าวประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วรายงาน
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะพระพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ